สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับก็เรากลับมาอัปเดตสภาพอากาศกันในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดกับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนนะครับประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งจากในภาพนี้นะครับก็คือมันมี หลายองค์ประกอบด้วยกันก็คือมวลเย็น1นะครับคือมวลเย็น2ก็คือพายุ3ลูกขนาดนี้นะครับ ก็คือลูกแรกเป็นพายุโซนร้อนโคโตะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลงทะเลจีนใต้กำลังเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้ กับทางช่วงเวียดนาม คาดว่าก็น่าจะขึ้นฝั่งในช่วงประมาณ ปลายเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนพ.ศ. 2568 ส่วนลูกที่2นะครับปกคลุมอยู่ ในบริเวณแถว ช่องแคบมะละกานะครับก็คือยังคงส่งผลกระทบทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝน ตกต่อเนื่องแล้วก็ท่วมกันอย่างที่เป็นข่าว นะครับเพราะว่ามันมีหย่อมแล้วก็มันมี มรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับสองปัจจัยร่วมทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนตกแช่บวกกับภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะ จึงทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนลูกที่3ก็คือมันอยู่ในอ่าวเบงกอล นะครับซึ่งลูกนี้มันก็ห่างไกลจากบ้านเรานะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร แต่ก็มาแจ้งเพื่อให้ทราบว่าขณะนี้มันมีด้วยกัน3ลูก ลักษณะสภาพอากาศนะครับตั้งแต่ช่วงวันนี้จนถึงช่วงประมาณสิ้นเดือน 30 พฤศจิกายน ในบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอุณหภูมิลดลงนะครับประมาณ 2-4 องศาเซลเซียส แล้วก็ยังคงมีลมค่อนข้างแรงโดยเฉพาะลมในระดับตั้งแต่ชั้นมรสุมขึ้นไป โดยภาคเหนือและก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนทางภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นธรรมดาธรรมดา ในช่วงตอนเช้าก็อาจจะมีอากาศเย็นนิดๆแต่มวลอากาศเย็นค่อยๆอ่อนกำลังลงแล้วนะครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุม ไทยตอนบนแล้วก็ทางทะเลจีนใต้ สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคใต้ตอนล่างนะครับก็ปริมาณของฝนแนวโน้มกำลังจะดีขึ้นค่อยๆลดลง แต่ในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยก็ต้องนะครับก็ต้องค่อยๆว่ากันไป เพราะว่าตอนนี้จะให้น้ำมันท่วมมากนะครับจะให้น้ำมันหายไปเลยมันก็ต้องใช้เวลาแต่อันดับแรกเราต้องมาลุ้น ในเรื่องของฝนปริมาณที่มันกำลังจะค่อยๆลดลงก่อน ซึ่งก็คาดว่านะครับเจ้า หย่อมลูกนี้นะครับที่มีกำลังแรงเป็นพายุนะครับในช่วงระยะเวลาแป๊บหนึ่งจากการอัปเดตของแบบจำลอง ECM นะครับว่าให้เป็นพายุ นะครับปกคลุมทางช่องแคบมาลากาที่มีกำลังแรงในช่วงประมาณวันที่ 24-25 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีกำลังแรง มันก็กำลังจะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ คาดว่าน่าจะสลายตัวประมาณ 29-30 พฤศจิกายนนี้นะครับส่งผลทำให้ มรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีกำลังอ่อนลง ภาคใต้ฝนก็จะลดลงแล้วก็ประกอบกับตัวแย่งความชื้นก็คือ พายุโคตะนะครับพายุโคตะ โคโตะขออภัยครับพายุโคโตะที่มันเคลื่อนตัวมานะครับมันก็จะเหนี่ยวนำแล้วก็แย่งความชื้นไปบางส่วนนั่นเอง ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของคลื่นลมนะครับบริเวณทางช่วงอ่าวไทยก็มีกำลังอ่อนลงนะครับโดยมีคลื่นสูง อยู่ประมาณ2เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง มากกว่า2เมตร แล้วก็จากนั้นนะครับเรามาดูคาดการณ์ตั้งแต่ช่วงวันที่1ถึงช่วงวันที่3ธันวาคม 2568 ทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น 3-5 องศาเซลเซียสก็หมายความว่าอากาศมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น แล้วก็มันจะสร้างทำให้มีหมอก ในช่วงตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นนิดๆทางช่วงบริเวณภาคเหนือแล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเช้าๆนะครับ ส่วนทางภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับแล้วก็ประกอบกับมีหมอกเกิดขึ้นในบางแห่ง เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุม ในส่วนของทางประเทศไทยทางตอนบนแล้วก็ทางทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลงนะครับเน้นย้ำความเย็นมันมีกำลังอ่อนลงนั่นเองอ่อนลงไม่ได้หมายความว่ามันหายไปนะครับมันมีกำลังอ่อนมันยังคงปกคลุมอยู่ สำหรับในส่วนของทางภาคใต้ทางตอนล่างปริมาณของฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง ก็ยังคงมีตกกระจายตัวอยู่นะครับปริมาณฝนลดลง เนื่องจากว่ามรสุมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทางช่วงอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง ส่วนคลื่นลมบริเวณทางช่วงอ่าวไทยก็มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ2เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ แล้วก็ทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ1เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของพายุโซนร้อนนะครับโคโตะ บริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง ก็มีแนวโน้มนะครับที่จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกใช่ครับพายุลูกนี้ มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกแล้วก็จะเคลื่อนตัว เข้ามาใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางเวียดนาม ทางช่วงตั้งแต่ตอนกลางๆเยื้องๆมาทางตอน ใต้ๆนะครับแถวทางเมืองย่าจางของทางเวียดนามนะครับ แล้วก็ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมทางช่วงเวียดนามตอนบนทางจีนตอนใต้เนี่ย แล้วก็ทางทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ ส่งผลทำให้พายุนี้นะครับก็จะมีกำลังอ่อนลงอย่างรวดเร็วตามลำดับ โดยพายุนี้นะครับจากการอัปเดตล่าสุดในเบื้องต้นนะครับ อัปเดตในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับให้ว่า ไม่สามารถเคลื่อนตัวเข้าไทยได้นะครับจะอ่อนกำลังลงแล้วก็ จะสลายตัวก่อนนะครับ แต่ทีนี้นะครับปัญหามันก็คือ แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของ กระแสลมบนนะครับกระแสลมยอดเมฆแล้วกันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงประมาณ ปลายเดือนเป็นช่วงที่พายุโคโตะเนี่ยมันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ แต่ทีเนี้ยในฝั่งของทางประเทศเมียนมามันมีแอนตี้ไซโคลนปกคลุม นะครับก็คือมันกดอากาศไม่ให้มีฝนเกิดขึ้น นะครับฉะนั้นบริเวณทางช่วงภาคเหนือ ทางช่วงภาคกลางตอนบนๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยจะค่อนข้างน้อย ถ้าหากว่าเราอ้างอิงดูในวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน ก็คือเป็นช่วงปลายเดือนนะครับแถวทางย่างกุ้ง นะครับจุดแกนกลางใกล้เคียงนะครับของแอนตี้ไซโคลนเนี่ย แล้วก็ทางด้านขวาที่มันอยู่ในทะเลจีนใต้อันนี้คือพายุโซนร้อนโคโตะนะครับ ที่มันกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บริเวณชายฝั่งของทางเวียดนามตอนกลาง แล้วก็มันจะเริ่มมีผลกระทบกับในประเทศไทยทางตอนบนนะครับกับทางประเทศไทยทางตอนบนในช่วงต้นเดือน ก็คือตั้งแต่วันที่1ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับจากการอัปเดตเบื้องต้น วันที่1จนถึงช่วงประมาณวันที่3วันที่4นะครับหลังจากที่พายุสลายตัว อ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวอย่างรวดเร็วเพราะว่า พายุมันมีทิศทางกระแสของลมที่หมุนลักษณะ ทวนเข็มนาฬิกามันก็คือมันจะกระชากลมเย็นลงมา มันจะทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว นะครับมันจะทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแต่ทีนี้มันจะส่งผลทำให้ มรสุมจากทางตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้นปกคลุมในส่วนของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางด้านภาคกลางทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนบนต่อไป ก็ส่งผลทำให้ทางช่วงภาคอีสาน ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้น นะครับส่วนจะหนักจะเบาอันนี้เดี๋ยวเราใกล้ถึงวัน เราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีฝนเพิ่มขึ้นประมาณช่วงวันที่1ถึงช่วงประมาณวันที่4ธันวาคมนะครับจากการอัปเดตล่าสุดซึ่งข้อมูลในส่วนนี้นะครับขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจอย่าเพิ่งเชื่อแอดมินทั้งหมดเพราะว่าสภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่จากวันนี้นะครับเย็นย่ำค่ำมืดวันที่26จนถึงช่วง ต้นเดือน ธันวาคมมันก็ยังอีกเกือบสัปดาห์ นะครับมันก็มีโอกาสความน่าจะเป็นที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะครับเราก็ต้องตั้งข้อสังเกตกันในส่วนนี้ นะครับแต่ทีนี้นะครับบริเวณทางช่วงภาคใต้เนี่ย แนวโน้มปริมาณของฝนมันจะลดลงอย่างแน่นอนนะครับหลังช่วงวันที่ 28 หลังช่วงวันที่ 28 เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงตามขั้นบันได นะครับส่วนในเรื่องของน้ำท่วมอันนี้ก็ต้อง มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่า น้ำมันจะลดลงวันไหนนะครับเราก็ต้องติดตามข้อมูลในส่วนนี้แต่สัญญาณดีของพี่น้องภาคใต้ก็มาแล้วก็คือขอแค่ไม่มีฝนมาเพิ่ม นะครับมันก็มีแนวโน้มที่มันจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับประกาศเตือนนะครับก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็น่าจะประกาศเร็วๆนี้แหละครับเพราะว่าพายุโคโตะเนี่ยมันเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้แล้วนะครับเดี๋ยวก็รอไม่แน่ก็อาจจะเป็นช่วงประมาณช่วงเย็นเนี่ยก็อาจจะประกาศฉบับที่1นะครับก็รอติดตามรับชมแล้วก็รับฟังแต่ว่ารายละเอียดส่วนใหญ่ก็เป็นไปดังตามที่ เราได้ พูดคุยกันเมื่อกี้นะครับทีนี้เรามาอัปเดตต่อในส่วนของ ลักษณะอากาศทั่วไปนะครับเป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา นะครับช่วงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ บริเวณทางช่วงภาคใต้ทางตอนล่างนะครับปริมาณของฝนเนี่ยเริ่มลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสจังหวัดตรังและก็ทางจังหวัดสตูล ก็เนื่องมาจากหย่อมนะครับหย่อมที่มีกำลังแรงในช่องแคบมะละกาเมื่อกี้นะครับที่เราได้อธิบายกันไปนะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตต่อในส่วนของคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละภาค ทางช่วงภาคเหนือนะครับก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็ลมแรง อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 11-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส บริเวณทางยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-14 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับแล้วก็ลมแรง อุณหภูมิจะลดลงนะครับ 1-2 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียสบริเวณทางยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของทางช่วงภาคกลางนะครับมีอากาศเย็นแล้วก็ลมค่อนข้างแรง อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสก็คือมีอากาศเย็นเพิ่มขึ้นนะครับ 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดก็ราว 18-21 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 27-30 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะครับมีอากาศเย็นแล้วก็ลมค่อนข้างแรง แล้วก็อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ทางตอนบนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย ก็มีอากาศเย็นแล้วก็อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองนะครับ คาดการณ์60%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ เน้นจังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา แล้วก็ทางจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝนฟ้าคะนองคาดการณ์60%ของพื้นที่เช่นเดียวกัน แล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นทางจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง แล้วก็สตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงนะครับราว 1-2 เมตรห่างฝั่ง และก็บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล อากาศจะเย็นแล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาปักหมุดตรวจสอบดูเรดาร์นะครับปริมาณของฝนสดขณะนี้นะครับมีที่ไหนกันบ้าง เริ่มกันที่บริเวณทางช่วงภาคเหนือนะครับ ส่วนใหญ่ก็ มีฝนนะครับในบางจุดทางตอนล่างๆนะครับ เป็นฝนเล็กๆนะครับเล็กๆเท่านั้นนะครับ เป็นฝนปล่อยๆไม่ใช่ฝนหนัก ทางช่วงภาคเหนือตอนล่างนะครับ ทางช่วง สวรรคโลกแถวทางสุโขทัยในบางจุดพิษณุโลกนะครับ ทางพิจิตรทางเพชรบูรณ์ลมสักลมเก่า ทางหนองไผ่นะครับ ส่วนทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ มันเป็นจุดเล็กๆเช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นกระจายกระจาย นะครับเป็นครึ้มๆส่วนใหญ่เป็นครึ้มๆแล้วก็ ถ้ามีปัจจัยร่วมทำให้ตกลงมาได้ก็เป็นฝนปล่อยๆ สร้างคอมนาว่านะครับ แล้วก็แถวทางช่วงกาฬสินธุ์นะครับใกล้ๆกับขอนแก่นก็มีอยู่หย่อมหนึ่ง นะเป็นหย่อมเล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ เช้าอากาศเย็นกลางวันอากาศร้อนนะครับ ประมาณนั้นลักษณะอากาศนะครับแล้วก็ ทางช่วงคุระบุรีนะครับก็คือทางโคราช เยื้องๆทางตอนล่างๆใกล้ๆกับทางบุรีรัมย์ นะครับก็มีฝนปกคลุม ทางกุดโบดบ้านบุ แล้วก็ทางช่วงไทยสามัคคีนะครับทางตะขบ ทางช่วงพิมายทางประทาย ทางอำเภอคูเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ก็เป็นฝนชั่วประคู่ประเดี่ยวนะครับไม่ใช่ฝนตกหนักตกแรงอะไร นะครับเป็นฝนหลงๆนะเป็นฝนหลงๆมา ส่วนทางภาคกลางนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนนะครับ อยู่ทางตอนบนแถวทางลานหมาในทางลานสักนะครับ เป็นฝนเล็กๆน้อยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทางนครสวรรค์ในบางจุด ส่วนพื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันแทบไม่มีนะมันแทบไม่มี ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวันนี้แดดค่อนข้างถือว่าโอเคนะครับอากาศอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นอากาศเริ่มร้อนขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีครึ้มๆในบางช่วงได้นะครับในบางพื้นที่ บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกนะครับถือว่าวันนี้ถือว่าฟ้าเปิดเลยนะครับยกเว้นแถวทาง ใกล้ๆกับตามแนวชายฝั่งของจังหวัดระยองนะครับ ก็ยังคงมีครึ้มๆอยู่ในบางจุดนะครับแต่โดยภาพรวมส่วนใหญ่เนี่ย 99.99% นะครับฟ้าเปิดวันนี้อากาศร้อนกลางวัน ภาคใต้ตอนบนก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตั้งแต่แถวทาง จังหวัดพังงานะครับก็เริ่มมีเป็นบางจุดเป็นบางหย่อมนะพังงา ทางสุราษฎร์ทางกระบี่นะครับ แล้วก็ ฝนยังคงชุกอยู่หนาแน่นนะครับแถวตั้งแต่ทางจังหวัดตรัง ลงมาก็ยังคงมีตกอยู่นะครับตรังสีเกา ทางพัทลุงทางละโนดนะครับ แล้วก็ทางไส้ใหญ่ควนโดนสตูลยังคงตกหนักนะครับทางหาดใหญ่สงขลา ทางคลองแงะ แต่ทางหาดใหญ่สงขลาแนวโน้มฝนมันเริ่มลดลงแล้วนะครับเพราะว่ามรสุมมัน มีกำลังเริ่มอ่อนลงนะครับเพราะว่าหย่อมที่มันมีกำลังแรงปกคลุมทางช่องแคบมะละกา วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกำลังแรงถึงระดับพายุ นะครับแต่ว่ามันมีกำลังแรงชั่วประครู่ประเดี่ยวนะครับ แล้วก็มันก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงยังคงปกคลุมแล้วก็มีแนวโน้มอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณช่วง ปลายเดือนเนี้ยนะครับคาดว่ามันจะสลายตัวก็ทำให้ฝนจะลดลงประมาณช่วงปลายเดือน นะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนตกอยู่ตามที่เราดูนี้นะครับในช่วงเย็นย่ำวันนี้นะครับทางคลองแงะทางนาทวีทางสะเดาเนี่ยยังคงมีตกหนักอยู่ นาปังลำคลอง สะพานไม้แก่นกลางเนี่ยนะครับทางอาลำไผ่ใต้ทางสะบ้าย้อย มูนู ทางปากปือทางยะลานราธิวาสนะครับตำบลแม่วาด ทางสุไหงโกลกทางเบตงนะครับนี่เป็นปริมาณของฝนที่มันยังคงเกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูปริมาณของฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คือมันยังคงเน้นหนักอยู่แถว ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทางตอนล่างๆเนี่ยลงมานครศรีธรรมราช แล้วก็มีปนๆทางภูเก็ตชั่วประคู่ประเดี่ยวจังหวัดกระบี่ นะครับทางสุราษฎร์ก็มีบ้างนะครับแต่พื้นที่ที่เน้นหนักเนี่ยก็คือตั้งแต่ทางจังหวัดตรัง พัทลุงสตูลสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาส7จังหวัดนะครับ7จังหวัดค่อนข้างหนัก นะครับประมาณ7จังหวัดทางตอนล่างๆนะครับก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวถ้าหากว่าเส้นทางของพายุโคโตะนะครับ มีการอัปเดตใหม่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะครับหรือว่ามันเคลื่อนตัวมาช้ามันขึ้นฝั่งช้าผิดปกติ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามแล้วก็อัปเดตกันหรือว่ามีข้อมูลในส่วนอื่น นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปถัดไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมด สำหรับในคลิปนี้ผมรุตสิทธิคนจนสวัสดีครับ